สวัสดีครับ สวัสดีชัน channel ครับผม สวัสดีกันตอน 8:50 นาทีครับ ก็ แว้นมาถึงแล้วครับ ออกมา 7:20 นาทีช้าเวลาไป 70 นาทีครับวันนี้ แว้นแบบสุดๆเลย แล้วก็ไม่ติดเท่าไหร่ เป็นไงบ้าง เย้ กุญแจอยู่กับจอใช่ป่ะ
ใช่ครับ
ผมจะให้ไปเปิดห้องข้างบนทุกห้องผมจะ
ทุกห้องเลยเหรอ
เข้าตู้
เดี๋ยวไปบอกให้ไปเอากุญแจให้
ไปก็ได้ไปเปิดตอนไหนก็ได้เช้าผมทำมิเตอร์อยู่เดี๋ยวทำเสร็จมิเตอร์ต้องขึ้นไปติดเนี่ยต้องแยกเข้าตู้ไปตอนไหนก็ได้
อ๋อพี่ยังไม่ได้ขึ้นเลยเหรอ
ฮะ จะขึ้นไปผมมีอยู่ห้อง17ผมเอามาไว้ดอกหนึ่งเนี่ยผมเก็บของไว้
อ๋อ
แต่ทุกห้องเนี่ยต้องเปิดไงครับ
ที่ห้องแล้วบอกนี่ใช่ไหม
ใช่
เมื่อวานเจ๊บอก ช่างไฟกลับแล้วแล้วก็เล็งปิดประตูมั้งไปดูไปตรวจแล้วก็ล็อกด้วยเหรอ ตัวนี้ขึ้นไปดู
ผมไม่ได้ผมมีดอกเดียวผมเอาไว้ดอกเดียวเองผมไม่ได้ไว้เยอะเพราะผมทิ้งเครื่องมือไว้นั่น
然后
ก็มาโต๊ะดูดีกว่า
然后做到远
เอา โปได้โต๊ะดู
主要嘛。
มาตัวนี้นะผมข้างก็มานี่แล้วขึ้น
OK OK。
ไม่รู้เรื่องเลย ไม่รู้เรื่องเลย ไอ้ตัวนี้ต้องขึ้นชั้นสองมั้งพี่ชัยดึงขึ้นมันให้มันสูงของเขาเนี่ยถ้าเราจะทำงานนะ
สายไฟเหรอ
หรือว่าเราทิ้งไว้ข้างล่างเนี่ย
สายไฟ
ที่ไปบ้านโน้นน่ะ
ไปใช่ที่อะไรนุ่งอะไรเหรอ
อืม
ไปยังไงอ่ะทั้งเรา ตกลงมาวันนี้เหรอ
ใช่ชั้นสองก็ลงมานี่ไงถ้ายังไม่ใช้ไง
ได้
ก็ต้องบอกเขาไงถ้าจะทำวันไหน
เราทำงาน ดีกว่า
เพราะว่ามันจะได้ไม่เกะกะเราเราจะได้จบเลย
ไม่เกี่ยวกับเราไง
สายมันถึงหรือเปล่าไม่รู้เลยเนี่ยไม่ถึงก็ต้องต่อเหมือนเดิมแหละ
สาย
นี่ข้างล่างนี่
ถึง เขาก็เพ่งไว้อยู่
ใช่ป่ะข้างบนนั่นนะ
ถึงไม่ถึง
ถึงหรือเปล่า ไม่ถึงก็ต่อเอาข้างหัวมันดีกว่ามาเกะกะเราเดี๋ยวเผื่อล้างเผื่อทำอะไรนะ
ใช่ ทำงานแก่กาว
เอา จะทำก็ว่ากันวันจันทร์ก็ได้ ถ้าพรุ่งนี้ผมก็ไม่มา ไปติดน้ำอุ่นนี่เขาปวดหัวปวดกระบาลน้ำอุ่นเดินสาย จะเป็นฝ้าเรียบครับฟิโนห้อยฝ้าไว้ ตัดออกทีนี้ก็จะ สกิมครับสกิม เป็นพื้นธรรมดา
ได้ไหม
ทุกห้อง
မသူရှားနေမှာရတော့အခန်းကြီးကကိုလို့ပြောလာအဲ့တော့သူရှားရလွယ်သွားတယ်တဲ့
ဘယ်တန်းလဲဘယ်တန်းလား
ဒီဘက်က အခန်း ကြီးကအခန်းကြီးထိတ်ဆုံးကိုဒီမှာဒါကို
စတွေ့ လာမင်း
ยังไง
ရောဒါဟိုဘက်ဆက်အဲ့ဒါ
အာဘုရား
နော်
ဒီကလာပေါင်းလာ
โอเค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 เดี๋ยวตามขึ้นไป
နော်လာ ကျော်လာ ဦးပဲလာဦးတော်ရရောက်တယ်
<laughs> เดี๋ยวตามขึ้นไป ยังไม่ได้ทำอะไรเลย9 โมงแล้ว อันนี้ก็เช้าก็ประกอบมิเตอร์ ให้เขาเปิดห้องให้แล้วประกอบมิเตอร์เสร็จก็น่าจะเอาขึ้นไปติดครับไม่ขาดสายกาวอีกมันก็ปิดตู้ไม่ได้เปิดแล้วก็ปิดปิดแล้วก็เปิด ทำงาน ทีเดียวทำงาน3 รอบ 4 รอบ ไม่จบไม่สิ้น นิดหน่อย ที่เดิมสภาพเดิม อันนี้เปิดทุกห้องลมน่าจะดีอยู่ โอ้ยเหนื่อย วันนี้เหนื่อยไม่เท่าไหร่พรุ่งนี้จะเหนื่อยหนักแน่ หายากยากอ่ะน่าจะติดเบอร์ใหม่ ติดเบอร์ก็ติด สลับ เปิดหน้าต่างรับลมนิดนึงครับ โอ้ลืม เกือบหล่นลงล่างเลย อันนี้แดดแจ่มเลย สภาพหม้อแปลง ก็ ช่วงนี้คลิปก็จะเดิมๆหน่อยครับผมก็มันไม่มีอะไรเนาะ ไม่รู้จะถ่ายอะไรให้ดูครับพี่คอนเทนต์มาทำงานก็ต้องอยู่ประมาณนี้ครับเปิดหน้าต่างแล้วลมมันโฟถึงกันโอเค มาทำงานก็ต้องถ่ายที่ทำงานอย่างเดียวครับถ้าทำคนเดียวด้วย ก็จะติดไฟใต้คราง ก็นอนกลางตรงนี้ตัดบ่ากลางเอา ง่ายๆ ยังไงก็ได้ง่ายๆให้มันเสร็จ ครับนั่งประกอบคมกันไปบนไป โอ้ยพูดผิดนั่งประกอบมิเตอร์ ครับก็จะประมาณนี้นะ ก็ตอนนี้ก็สายก็ยังไม่ตรงยังไม่สวยเท่าไหร่ครับเดี๋ยวขึ้นไปติดแล้วก็ดันค่อยปรับเอา หลังก็จะประมาณนี้นี่คือจ้ำกับสายเมนครับเข้ามิเตอร์เข้าเบเกอร์ก่อน จากเบเกอร์ออกมิเตอร์เข้ามิเตอร์ครับออกจากมิเตอร์เข้าตู้ ก็จะ สายตัวละ5 เมตรพอหรือเปล่าไม่รู้เนี่ยน่าจะเกินอยู่น่าจะ6 เมตร60เป็น60 67เท่าไหร่เอ่ย65 30 90 เมตรแล้วอีก10 เมตรก็66ก็พอดี น่าจะขาดห้องนี้ห้อง17นี้ครับมันต้องใช้ยาวนิดหนึ่งเส้นละ8 8 9 เมตร โอเคเนาะ2เส้นเดี๋ยวพวกนี้เดี๋ยวนั่งประกอบไปเรื่อยๆครับเสร็จตอนไหนก็คือตอนนั้นแหละ บ่ายโมงกว่าแล้วก็ เมื่อวานสายกาวมาแล้วครับเดี๋ยว อันนี้ตัวที่2ครับประกอบเพิ่งจะเสร็จเหลืออยู่ห้องที่17มันต้องใช้สายยาวแต่ว่าประกอบอีกทีวันจันทร์เดี๋ยวกำลังขึ้นทยอยขึ้นทยอยขึ้นคอมพิวเตอร์ก็วางหน้าห้องหมดแล้ว นะขึ้นครับ เดี๋ยวใส่สายกาว แล้วก็ปิดตู้ก็จบแล้วบันตู้บันสายอย่างเงี้ย นะผมเรียน แข็งแข็ง ไม่เน้นความสวยงาม เน้นความปลอดภัยมากกว่า สวยงามไม่เท่าไหร่ปลอดภัยต้องมาก่อนก็ จบแล้วครับอุ้ยไกลจังมองเห็นหรือเปล่าไม่รู้ ทางกล้องสักไกลเลยเนาะ โอเคละเด้อ จ้ะ ก็จะทิ้งโดเดไว้อย่างนี้ครับ ติดไม่เสร็จครับผมเหลืออยู่1 2 3 4 5 6 7 8 9 1 2 3 4 5 6 7 8เหลือที่8ชุดครับ ติดไม่เสร็จ ตัวที่ติดเสร็จก็จะประมาณนี้เลย สายเงี้ยมันไม่เท่ากันครับตัดสายเขียวผิดด้วย เดี๋ยวกลับก่อนครับบ่าย 3 โมงแล้วเดี๋ยวเตรียมอุปกรณ์เตรียมอะไรเดี๋ยวกลับบ้านแล้วครับ เนาะก็จะประมาณนี้ครับแล้วก็ ทำงานไปด้วยเคลียร์งานไปด้วยเคลียร์นั่นเคลียร์นี่เวลาก็เดินไปเรื่อยครับมันก็เลยไม่เสร็จ ถ้าไม่ได้เคลียร์งานก็น่าจะเสร็จอยู่วันนี้ แต่เคลียร์งานก็เป็นชั่วโมง เดี๋ยวไล่ปิดประตูหน้าต่างเหมือนเดิมครับเดี๋ยวก็จะกลับแล้ว สำหรับคลิปนี้ EP นี้ก็จะได้ขอตัวลาแล้วครับผม เดินปิดห้องเดี๋ยวมาทำอีกทีวันจันทร์ครับพรุ่งนี้ไปสายหยุดน้ำอุ่น ก็ ขอบคุณครับที่มารับชมมาติดตามก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจด้วยครับ ไว้เจอกันคลิปต่อไป EP ต่อไปเนาะ โชคดีมีความสุขครับผม สวัสดีครับ ก็ไล่ปิดทุกห้องเลย โอ้โหถ้าคนมาเช่าอยู่นี่ตายเลยปิดห้องอย่างนี้ นอกแล้วมัน ดูปิดมัน เสียงนี่ดังขึ้นขึ้นเลย ไปแล้วครับผมเจอกันคลิปต่อไป เดี๋ยวจะเจอที่บ้านมีเมนูไหมวันนี้ไม่น่าจะมีเมนูครับน่าจะกินข้าวปกติธรรมดา ไม่ทำนานแล้วกลับไปถึงก็เหนื่อยครับ บ๊ายบาย